หมู่บ้านสีเขียวท่องเที่ยวสุขใจปางงุ้น นักท่องเที่ยวสายธรรมชาติพลาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะหมู่บ้านแห่งนี้รายล้อมไปด้วยแหล่งธรรมชาติ ป่าไม้ หุบเขา และแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ครับ กับเส้นทางท่องเที่ยวที่แสนสนุก โดยการปีนขึ้นไปขอพรบนดอยแม่อาง มัดย้อมผ้าสีธรรมชาติ และการทำสบู่จากถ่านไม้สัก
สวัสดีครับ ผมสินชัย พุกจินดาครับ เป็นประธานกลุ่มท่องเที่ยวของบ้านปางงุ่นนะครับ ชื่อกลุ่มปางงุ่นหมู่บ้านสีเขียวท่องเที่ยวสุขใจครับคำว่าปางงุ่นก็เป็นปางจ้างนะครับปางจ้างที่อยู่ใต้ต้นงุ่นต้นงุ่นหรือต้นสมพงนะครับ ทางภาษากลางก็เลยฮ้องต้นสมพงนะเป็นต้นงุ่นที่เป็นตระกูลเดียวกับต้นงิ้วนะครับเพื่อก็เอาจ้างมามัดทำหมอนไม้กันที่ใต้ต้นงุ่นกับห้องชื่อว่าบ้านปางงุ่นนะครับ แล้วก็ประชากรชาวบ้านก็มีอยู่ประมาณ120หลังคาเรือนนะครับ มี 432 คน ที่นี่ก็จะอยู่กันวิถีที่เรียบง่ายครับทำเกี่ยวกับอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก ในช่วงหลัง ซึ่งแต่ก่อนเขาก็ทำเกี่ยวกับไม้เนาะ มี ความชำนาญในเรื่องของการทำไม้เกี่ยวกับไม้สักนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของชุมชนบ้านปางงุ่นนี่ด้วยความที่ภูมิประเทศเป็นภูเขาเป็นดอยนะครับ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็ ชาวบ้านเปิ้นมีประเพณีวัฒนธรรมเกี่ยวกับการขึ้นโดฟังธรรม ในวันวิสาขบูชาของกุปีครับ จะมีการ ขึ้นไป นิมนต์พระขึ้นไป ฟังธรรมกันที่ โดแม่อางครับ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของตำบลสลอยเลย หมู่บ้านปางงุ่นของเราก็มีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่จะเข้ามาแอ่วมาเยือนนะครับ ก็มีกิจกรรมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวก็มี ของการมัดย้อมผ้าจากสีไม้ธรรมชาตินะครับ การทำสบู่จากถ่านไม้สักนะครับเขาก็จะมีการเขียนป้ายขอพรนะครับสำหรับให้เขาได้นำขึ้นไป ผูกไว้ที่อ่างแม่อางนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามของหมู่บ้านปางงุ่นของเราตัวเองนะครับ
ค่ะสำหรับประโยชน์ที่ได้รับหลังจากได้เข้าร่วมโครงการกับมหาวิทยาลัย Mae Fah Luang นะคะ ก็คือ อันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่อง product ของทางชุมชนค่ะ เรามี product ที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็มี ความ unique ของเราก็คือดอกทองอุไรแล้วก็ไม้สักค่ะ แล้วเราก็ยังได้การเตรียมความพร้อมของทางชุมชน การสร้างทีม การทำกิจกรรม การท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมนี้โครงการนี้นะคะ ช่วยให้ชุมชนเนี่ยได้บ่มเพาะตัวเอง ได้รู้จักตัวเอง แล้วก็พัฒนากิจกรรม พัฒนา product พัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวของตัวเอง ได้พัฒนาบุคลากรในชุมชน สร้างกิจกรรมใหม่ๆ สร้างคนใหม่ๆ ตอนนี้นะคะทางชุมชน ก็มีความพร้อมทางด้านเส้นทางการท่องเที่ยว การจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ ถ้านักท่องเที่ยวคนไหนนะคะ ชื่นชอบกิจกรรมและเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชน และมีความสร้างสรรค์ create นะคะ สามารถมาท่องเที่ยวที่ปางงุ้นได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัย Mae Fah Luang ที่จัดกิจกรรมดีๆ และโครงการดีๆ แบบนี้ให้กับทางชุมชนค่ะ มาเที่ยวปางงุ้นกันเยอะๆนะคะ
ก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านลองมาสัมผัสชีวิตของบ้านปางงุ้น และก็จังหวัดแป้ตัวนะครับ ซึ่งจังหวัดแป้จะบ่ใจ้เมืองผ่านแหมต่อไปนะครับ จะเป็นเมืองหลักที่ทุกท่านจะต้องได้มาชม และก็มาสัมผัสชีวิตที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนโดยแท้จริงครับผม